ค่ะ อันนี้นะคะจะคือวิธีการตั้งค่าเซตค่า IP เครื่องปรินเตอร์นะคะ TM T82X นะคะ ซึ่งตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะมีนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของปรินเตอร์นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเซตเครื่อง drawer นะคะลิ้นชักค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านหลังนะคะ เวลาที่เราเซตนะ จะเห็นว่า นี่นะคะ ช่อง สัญญาณนะคะ ก็คืออันนี้จะคือช่องเสียบสายแลนนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแลนนะคะ ทีนี้ช่องนี้ก็คือ drawer นะคะ เสียบตัวลิ้นชักดูดีๆนะ ความต่างเขาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือสายไฟของเขานะคะ อุปกรณ์ด้านหลังจะมีประมาณนี้ค่ะนี่นะคะ เป็นรุ่นนี้ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องปริ้น ที่ เซตค่าใหม่เลยนะคะ อันนี้เป็น manual นะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เริ่ม
ค่ะ จากนั้นนะคะเราลองมาเปิดเครื่องกันสักครู่นะคะ เพื่อรอ IP address จากเครื่องใหม่ของเรานี่ค่ะ โอเค ค่า IP address ของเรานะคะ จะเป็นเริ่มต้นเลยนะคะ มันจะเป็น เลขนี้นะคะ คือเลขเดียวกับตัวสายแลนของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราลองมา feed test กันค่ะว่าเราจะเซตค่า IP กันยังไงนะคะ พอเราได้ค่า IP แล้วนะคะ จากนั้นเราปิดเครื่องหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อจะมา fail test กันนะคะ โดยการที่ปิดเครื่องไปนะคะ แล้วก็กดตัว feed ค้างไว้ กดตัว power หนึ่งครั้งนะคะ รอสัญญาณไฟค่ะ สีส้ม ทีนี้เราก็ได้แล้ว ค่ะ นี่คือค่าเริ่มต้นของเครื่องปริ้นนะคะ ที่ยังไม่ได้เซตค่า IP นะคะ โอเค ก็จะเป็น none แบบนี้ค่ะ จากนั้นเรามาเซตค่า IP โดยเข้าที่ตัว Safari นะคะ ได้ค่า ID address มาแล้วนะคะ เรามาใส่ ที่ Safari ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ที่เบราว์เซอร์นะคะ ค่ะ พอได้หน้านี้นะคะ เราให้ใส่ข้างบนนี้ให้ใส่คำว่า Epson ค่ะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ ตัวนี้ให้ใส่ serial number ของเครื่องปริ้นนะคะ ก็คือดูได้จากที่กล่องตรงนี้ กล่องสินค้าของเราก็คือตรงนี้นะคะ นั้น L 037 ลงชื่อเข้าใช้เลยค่ะ รอสักแป๊บนะคะ พอเราได้หน้านี้แล้ว เราสังเกตตรงนี้ค่ะ คำว่า config ตรงนี้นะคะ แล้วให้เลือกมาเป็นตัว TCP and IP ตรงนี้นะคะ เลือกไปเลยปึ๊บค่ะ พอได้หน้านี้แล้วเราจะมาเซตค่า IP address กันนะคะ คือให้เลือกตรงนี้เป็นคำว่า manual ค่ะ จากนั้นเราเซตค่า IP จากตอนแรกนะคะ เซตเป็นตัวนี้ ให้เน้นตัวช่องสูงๆไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ซ้ำกับใครเนาะ หรือว่าช่องต่ำลงมาหน่อยก็ได้ค่ะ อันนี้เลือกเป็น 83 นะคะ ค่ะ เราแค่เปลี่ยนแค่ช่อง IP address ตรงนี้เท่านั้นนะคะ จากนั้นให้กดคำว่า send ค่ะ ค่ะ ต่อไปพอได้หน้านี้เราก็คือ reset IP ได้เลยค่ะ ระหว่างรอนะคะ เราลองมาทดสอบกันว่าตัว IP address ที่เราได้เซตค่าไว้แล้วเนี่ย มันจับได้ไหมนะ โดยที่ไปที่โปรแกรม ping ตัวนี้นะคะ เสิร์ชได้เลยค่ะ 168.1.83 นั้นกดปิงค่ะ ค่ะ ในกรณีที่มันเชื่อมต่อกันนะคะ จะขึ้นสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ แสดงว่า IP address ที่เราได้ตั้งเอาไว้อะสามารถทำได้นะคะ จากนั้น เรามาเซตค่ากันที่โพสต์ของเราค่ะ ค่ะ มาที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็มาที่เครื่องปริ้นปึ๊บ กดค้นหาเลยค่ะ รุ่นนี้เป็น Epson นะคะ เลือกได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะขึ้นมาตาม IP address ที่เราได้ใส่ไว้รอบแรกนะคะ ตรงนี้ที่เราได้แก้ไขไว้แล้ว กดคลิกเข้าไปเลยค่ะปึ๊บชื่อรุ่นนะคะ เขาก็จะโชว์แบบนี้เลย ข้อดีของ Epson นะ เขาจะเชื่อมต่อให้ได้เลยแบบว่าเราไม่ต้องมาค้นหาเองเนาะ จากนั้นนะเซตค่าใบเสร็จนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราต้องการให้ปริ้นออกครัวเป็นใบออเดอร์ เราก็กด pop up ตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ standard ของเราอยู่ที่ 80 mm ตรงนี้นะคะ เลือกได้เลย serial ตรงนี้นะคะ จะเป็น serial ของสินค้านะคะ แต่ในกรณีนี้ขอเป็น serial ในการใช้ test ก่อนนะคะ ค่ะ กดบันทึก นี่คือเชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราลองมาทดสอบการขายกันค่ะ ปัง โอเค ปึ๊บ ใช้เงินสดนะคะ เครื่องปริ้น เรียบร้อยค่ะ ในกรณีนี้คือถ้าเครื่องปริ้นเชื่อมต่อได้นะคะกับ POS ของเรา ออเดอร์แล้วก็ใบเสร็จก็จะออกมาลักษณะนี้ค่ะ ปรินเตอร์ออกลิ้นชักเด้งนะคะ อันนี้คือการทำงาน ลักษณะประมาณนี้ค่ะ